เป็นงานประจำที่เราเลี้ยงสังสรรค์ปีใหม่นะครับ วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมของทุกปีก็ไม่มีอะไรจะกล่าวมากมาย ก็ให้พนักงานทุกคนเนี่ยในปี หกแปด นะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะครับ
สมหวังทุกอย่างคิดหวังสิ่งใดขอสมปรารถนานะคะ ปีนี้เต็มที่วันนี้เต็มที่นะคะ
ลุย
เต็มที่เลยจ้าลุย ไปเลยไปเลยไปเลยรีบไปให้ไกลผู้ชายชี้ก่อนยอด
สามสองหนึ่งเริ่ม
เริ่มเลย
เริ่ม เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มแล้วแต่ละสีแตกเริ่มแล้ว โอ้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  เฮ้ยทีเดียวทีเดียวทีเดียว เริ่ม อ่า เฮ้ยโอ้โหแต้มมีทรงว่ะเฮ้ยแต้ม แต้มแต้มโอ้โห นิดเดียว
ไฟช็อตนะลูก
ถูแม่งไหม
ออกจากไหนไม่รู้
อ้าวเหลือน้องวิเหลือน้องมานะ พี่บุ๊กกับนิจาอะไรนะ ใครช่วย
ถูอะไรก็ได้
อ่าถูได้ถูได้หมดเลยไม่จำกัดถูได้
ถูอะไรถูก็ได้ มามาถูพี่นุชนะ
เอ้าเอ้าลูกบอลมันก็เอา ลูกบอลมันก็เอาเอ้า เบา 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 โอ้โห เอาเลยเอ้ยเอ้ยโอ้ย ไม่กวาดหักเลยเฮีย เอ้ยมาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาพี่มาเฮ้ย ตีแม่งเลยตีแม่งเลย
อาชีพในฝันเอ่ออยากเก็บเงินได้สักสิบล้าน แต่ว่ายังไม่มีใครทำร่วงเลยขอบคุณค่ะ
อันนี้หมอโดนทำทันบนอยู่ป่ะ
อันนี้ภาระ
คนเราอย่าไปมีสติมากจ้ะอย่างที่คำโบราณเขาว่าสติมาปัญญาอ่อนจ้ะ
โอ้ เอ้วันนี้พี่อยากเลิกกับผัวดูให้พี่หน่อย เมื่อไหร่วันไหนวันไหน วันนี้แหละวันนี้เลย
ดูเหมือนจะได้เพิ่มนะคะ
ลูกค้าค่ะ อ่าฮะ หนูมารอลูกค้าที่หน้าร้านทุกวันเลยนะคะ เขินแล้วค่ะพี่มอน โอเค ขอบคุณค่ะ
ฉันนั้นเป็น เป็นศาลาริมทางเธอก็ทำเหมือนฉันนั้นเป็นแค่เพียงศาลาพักใจ ยามที่เธอเหนื่อยล้า ยามที่เธอผิดหวัง ก็ทำเหมือนมีใจให้ตอนที่เธอสมหวังวันที่เธอมีใคร